เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Jump Force และแน่นอนครับ ถ้าผมมาเล่นเกมนี้ก็ต้องมีตัวละครใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครนั้นก็คือโจรูโนโจบาน่านะครับผมจากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครจาก DLC Character Pass Season สองนั่นเองเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะมาฟังประวัติคร่าวๆของโจรูโนโจบาน่าครับโจรูโน่นะครับผมเป็นลูกชายแท้ๆของดีโอกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับผมซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างที่ดีโอกำลังฟื้นคืนฟื้นคืนสภาพร่างกายโดยการหาหญิงสาวในช่วงภาคที่สามนั่นเองนะครับผม แต่ว่าตอนดีโอคืนชีพขึ้นมาเนี่ยเขาได้ใช้ส่วนของร่างกายของโจนาธานโจสตาร์ซึ่งเป็นต้นตระกูลของตระกูลโจสตาร์หรือพระเอกของภาคแรกนะทำให้โจโรโนเองก็มีสายเลือดของโจสตาร์เช่นกันนะครับผม โดยความสามารถคร่าวๆของโจโรโนคือ Stand ที่ชื่อว่า Go Experience นะครับผมเอาความสามารถคร่าวๆนะครับผมก็คือสามารถเปลี่ยนสิ่งไม่มีชีวิตนะครับผมให้กลายเป็นให้กลายเป็นมีชีวิตได้นั่นเอง หรือเปลี่ยนสิ่งนั้นให้กลายกลับไปดังเดิมได้นั่นเองนะครับผมและตอนช่วงท้ายๆนะผม Stand ตัวนี้ก็จะพัฒนาเป็น Go Experience Requiem นะครับผมซึ่งเกิดจากการที่โจโรโนนำลูกธนูนะครับผมมาแทนครับกับ Stand ตัวเองจนพัฒนาร่างนั่นเองนะซึ่ง Stand ตัวนี้เนี่ยมีการพัฒนาร่างเรื่อยๆตั้งแต่ต้นเรื่องจนท้ายเรื่องนั่นเองนะครับผมซึ่งในเกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าถ้าดูจาก gameplay เนี่ยเขาจะนำโมเดลของ Go Experience Requiem มาใช้นะครับผมแทนที่เป็น Go Experience ธรรมดานั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาซิอีกรอบนะครับผมเราจะไปเล่นในเรื่องของโจโรโนกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของ free mis ของ free mission กันแล้วนะครับผมโอเคผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมจำปุ่มไม่ได้แล้วโอเคครับไม่ใช่อันนี้ดิอ่าเป็น key mission เออตอนนี้มีสอง mission นะถ้าเราเล่นสอง mission นี้จบก็น่าจะมีเพิ่มมาอีกสองนี่นะผมก็คืออันแรกเป็นการปรากฏตัวของแก๊งสเตอร์และอันที่สองคือสายลมทองคำนะเรามาเล่นอันแรกก่อนดีกว่านะครับเอไปเลย ถ้ามีการพูดกระตุกกระตากนะผมก็กระอุกกระอักนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะผมไม่ได้มาทำตรงนี้นานมากนะผมก็เลยพัฒนาการพูดไม่ค่อย work เท่าไหร่ Navigator ขอบคุณที่มากันนะครับ ไม่เป็นไรเลยมีทั้งมีภารกิจงั้นเหรอ ช่วยเอาไปช่วยนึกว่าโจทาโร่พูดใช่ครับตามคำขอของคุณโจทาโร่เออฉันตามหาคนคนหนึ่งอยู่ ตามหาคนงั้นเหรอเขาชื่อโจโรโนโจบาดามันเป็นตัวที่วุ่นวายมากแต่จะต้องเป็นกำลังให้กับ J-Force ได้แน่ๆถึงขนาดยอมรับฝีมือขนาดอย่างนายชมขนาดนั้นเลยเหรอโจโรโนมีพลังส่งมอบชีวิตปฏิบัติ <coughs> ปฏิบัติการได้หลายหลากหลายตั้งแต่การต่อสู้จนถึงการสนับสนุนแถมยังมีพลังที่ไม่อาจหยุดอย่างรู้ได้ด้วยเป็นไปได้ว่าโจโรโนโจบาน่าจะอยู่ที่ปารีสหรือฮ่องกงครับให้คุณโจทาโร่ไปที่ปารีสส่วนคุณซาสึเกะไปที่ฮ่องกงถ้าพบแล้วให้ชวนเข้ามาเป็นพรรคพวกเรานะครับก็ได้ฉันจะสนใจขึ้นมาแล้วสิจริงๆ Go Experience เป็นอ่า Stand ที่มีความสามารถหลากหลายและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะอีกอย่างนึงก็คือสามารถสร้างอวัยวะเทียมมาทดแทนได้อะนี่เนี่ยโคตรเก่งอ่ะ เนี่ยเขา ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าจะไม่ได้อยู่ทางโจทาโร่แต่เรามาถูกทางสินะ อ้าวได้เจอกับซาสึกิว่ะ เอาละครับโจโรโน่ผู้มีความฝัน <laughs> มาแล้วนะฮะ นายมองฉันอยู่ใช่ไหม ตกใจหมดเลย นี่ขนาดเราไม่รู้ตัวแล้วนะเนี่ย ตกเตือนในวงแหวนของฉันไม่ได้หรอก อย่างนี้นี่เองดูเหมือนว่าคุณก็มีพลังพิเศษเหมือนกันสินะ นายชื่อโจโรโน่โจบาน่าสินะจะมีธุระกับนายตามมาหน่อยได้หรือเปล่า ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ใช่คนชั่ว แต่ก็ได้กลิ่นเลือดพอสมควรเลยนะ ว่าไงนะ ไม่จำเป็นต้องบอกชื่อตัวเองไอ้คนที่ไว้ใจ คนที่ไว้ใจไม่ไม่ได้รู้ไม่ได้หรอก เห็นผมเป็นคนติงต้อง ที่จะตามคุณไปง่ายๆหรือไง มาแล้วครับ เพื่อแสดงการเตรียมใจให้เห็นก่อนสิ ภารกิจที่ยุ่งยากสุดแล้วสิมาแล้วครับเราต้องสู้โจโรโน่นี่เองนะ แม่เราจะเราจะเล่นเป็นไอ้นั่นใช่ไหมซาสึเกะใช่ไหมอ้าวเฮ้ยจะเล่นเป็นโจโรโน่ ใส่ก่อนเลยโอ๊ย กูใส่ก่อนเลย กดกันแล้ววะ มากดกันตัวนี้
豪火球の術。燃え尽きろ。
อ่ามูด้ามูด้าเลยกูกูใส่ก่อนเลย มือใส่ก่อนเลย
燃え尽きろ。
เออกูใส่อีกรอบ
いい気になるな。攻撃しろ。始末する。無駄無駄。燃え尽きろ。
โอ๊ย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  โอ้โหเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิโอ้จะตายห่าละ
隙ありだ。無駄だ。隙あり。無駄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 
เออกูมูด้ามูด้าอย่างเงี้ยแหละเออมูด้าก่อนเลยกูเออ
そこだな。今
เอ้าเดี๋ยวโอ้โหชิบหายแล้วโดน เออโอ้ชิต
竹見か
โอ้แม่งปิดฉากอย่างนี้เลยวะ โอ้ชิต โอ้โห เอาอะไรไปสู้วะกูเวลหนึ่งเองอะซาสึเกะแม่งเวลสี่สิบแล้วมั้งเนี่ยเอาไปเล่นเนี่ย มามามาเจอผู้มีความฝันหน่อยมาเจอผู้มีความฝันหน่อย กดกันจังเว้ย
どうした。生まれろ、新しい命をもらった。今だ。うわー、始末する。無駄だ。無駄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 
เออหมูใส่หมูด้าใหญ่ๆเลยใส่หมูด้าใหญ่ๆเลยทีนี้
隙あり。
อยากรู้ท่าที่สามเป็นไงวะ มาลองหน่อย
自分の部品を作る。もっと何かが生まれそうだ。
เอ้าเดี๋ยวก่อนคืออะไรวะ
燃え尽きろ。
อ๋อฟื้นฟูด้วยฟื้นฟูฟื้นเลือดได้ด้วยหรือเปล่าวะ เออน่าจะเป็นอย่างนั้น ใช่ปะวะเดี๋ยวนะ มูด้ามูด้าก่อนเลย
今
อ้าวเดี๋ยวกดก่อนเลย
楽にしてやる。何？
กูใส่บูด้าอีกรอบบูด้าอีกรอบเลย
無駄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 。
เออขอใช้ก่อนไปไหมเพื่อน
燃え尽きろ。無駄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 。そんな、このパワーは
เออมูด้าอีกรอบ โอ้
自分の部品を。
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
มันจะถึงไหมเนี่ย เฮ้ยถึงว่ะเอาก่อนเลยกูซัดก่อนเลยมูด้าก่อนเลย
無駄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 。これがレクイエムだ。
นี่นี่คือนี่เครียมยังไงล่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ
自分の部品をつけろ。
เฮ้ยเหมือนเออใช่มันเพิ่มได้จริงๆด้วยฮะ
無駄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 
เออมูด้าอีกรอบหนึ่งเออใส่ก่อนเลย
隙ありだ。今
เฮ้ย
楽にして。
จ้า
何？
มูด้ามูด้าก่อนเลย
無駄。どうした？燃え尽きろ。
เอ้าโอ้โหอีกนิดเดียว เมื่อกี้ลองท่าไปนะ แม่งเอ้ยใหม่ใหม่ เอาสิ มามูด้าก่อนเลย
無駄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 。逃がさない。どうだ。なんだ、吹き飛べ。もらった。吹き飛べ。カトン。無駄だ。攻撃しろ。
เออ
はあ、決める。邪魔だ。決める。
อืมอืมอืมยังไงล่ะ ยังไงล่ะเจอมูด้าเข้าไปเอ้ยฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่
破壊しろ。逃がさない。生まれろ新しい命を。
เออไปหนึ่งหนึ่ง
決める。はあ、いい気になるな。
หนึ่งหนึ่งไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
そこだな。決める。
เครื่องติดแล้วมูด้า
無駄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 。
มูด้าก่อนมูด้าก่อนเลย
今
อ้าวเดี๋ยว
楽にしてやる。これくらい。
อ้าวอะไรมุด
無駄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 。
ยังจัดการนี่
なんだと。燃え尽きろ。生まれろ
เออ
新しい命を。
พูดคุณก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกดกด เอ้ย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 ยังไงล่ะเฮ้ย
いい気になるな。
ยังไงล่ะเฮ้ย
自分の部品をつけ。もっと何かが生まれそうだ。
เออเพิ่มเลือด อี
そこだな。燃え尽きろ。
ไม่โอ้ย
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
ใส่ก่อนเลย เดี๋ยวดีเยี่ยมไปเลยครับ
燃え尽きろ。無駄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 
มูด้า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 
無駄無駄。これがレクイエム。
นี่คือรีเคียว
無駄。
ยังไงล่ะโอ้โหไม่พอไป ไม่
自分アマ自分の部品を
เฮ้ย อ้าว
まだだ。
โอ้ชิต
カトン豪華級の始末する。無駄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 。
มูด้าก่อนเลย ใส่มูด้าก่อนเลยมูด้า
そこだな。生まれろ新しい命を。
เออเรียบร้อยจบสักที
いい気になるな。
โอ้ยกว่าจะ โอเครอบนี้ยังโอเคอยู่ แป๊บเดียวก็ได้มา ต่อไปเลยครับ จบแล้วนะระหว่างซาสึเกะกับโจโรโน่นะ ตอนเล่นตั้งใจไปหน่อยไม่ได้พูดอะไรเลย ขอโทษครับ ผมออมมืออยู่ตลอดเวลาคุณออมมืออยู่ตลอดเลยสินะ นายก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะ การโจมตีของนายไม่มีจิตสังหารอยู่เลย แถมยังเรียกการโจมตีที่จะสร้างบาดแผลสาหัสด้วย ดูออกหมดเลยเหรอเนี่ย นี่น่ากลัวเหมือนกันนะ อืม นั่นไม่ใช่คำพูดของคนที่ทดสอบพลังคนอื่นโดยประเมินพลังโจมตีของฉันแบบนี้หรอกนะ ว่าแต่นายใช้คาถาอะไร เป็นเหมือนการผูกอักขระเลย ในวงแบบของฉันไม่อาจจับตัวตนของจักระของนายได้ด้วย หรือว่าฟังเรื่องของคุณแล้วให้จบ หรือว่าขอฟังเรื่องของคุณให้จบแล้วค่อยตอบแล้วกัน เหมือนว่าจะพอเชื่อใจกันบ้างแล้วสินะ อืมฟังปุ๊บ เอฟอสเหรอครับ แล้วให้นายมาร่วมกำจัดเหล่าเวนอมนะ เข้าใจแล้วครับร่วมปฏิบัติการไปกับพวกคุณผมก็มีโอกาสตามตามความฝันให้เป็นจริง ความฝันเหรออ่า ความฝันของผมคือการได้เป็นแก๊งสเตอร์ที่แท้จริงดังนั้นผม ผมไม่อาจจะมองข้ามสภาพปัจจุบันของโลกนี้ได้ พลังต่อสู้รุนแรงแต่ความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจกับวิชาต่อสู้ของนายนี่สำคัญที่สุด ถ้านายมาเป็นพวกเดียวกับเรา ก็ติงตองนั่นก็อาจจะเรียนรู้อะไรได้บ้าง หมายถึง naruto หรือเปล่า <laughs> อาจจะเป็นหมายถึง naruto ก็ได้ มาแล้วจบไปแล้วส่วนหนึ่งนะมาต่อเลยเอาตรงนี้ <laughs> แต่งชุดเอาไว้มันชุดตูดแนบเนื้อเลย เตรียมไปที่คี mission นี่ไง J-Force Mission จูริโนอ่ะไปที่สายลมทองคำก่อนนะ อ่า นี่เป็นเรื่องในโลกที่เกิดในความเป็นจริงโลกจำเป็นเรื่องที่ก่อนที่โจโรโนโจวาน่าจะโคจรมาพบอุจิวะซาสึเกะ อ่านี่นะผมโรงเรียน ยู เอ สาขาอันไหนไม่รู้นี่ชื่อด่านมันไม่ได้ชื่อโรงเรียน ยู เอ สาขาลอสแอนเจลิส ได้ยินมาว่าพวกเวนอมแถวนี้มันอยู่ที่ไหนกันนะ อ้าวเพื่อนของซุนโงคูกันเหรอ เสียง นายคือ มาเจอตัวแกร่งแล้วสิ เจอปุ๊บ ก็ตั้งท่าสู้เลยงั้นเลยกล้ามาที่ทำเรื่องตลกต่อหน้าฉันน่ะ <laughs> เสียง อนุสารรอบปฏิบัติการอยู่เงียบๆแต่ก็ดันมาเจอจนได้สินะ เครือข่ายข้อมูลขององค์กรนายเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะต้องขอชมสักหน่อย แต่อุตส่าห์มาทั้งทีก็ต้องขอโทษด้วยตอนนี้ฉันไม่มีเวลามาเล่นกับแกหรอกนะ ว่าไงนะว่าไงนะ บอกอะไรให้อย่างหนึ่งก็ได้ว่าที่นี่มีคนไม่มี คนที่ไม่รู้อย่างตัวตนที่แท้จริงได้อ่านไม่ออกแล้วกู อ่านเร็วเหลือเกิน ได้ยินว่าเป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตพูดตามตรงนะมันเป็นพลังที่น่าสยดสยองซะเหลือเกิน เสียงพิเซอร์ ซึ่งทางเราก็ยังไม่ถึงเวลาต่อสู้กับคนอย่างข้าหรอก เดี๋ยวดิ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ ใครอ่ะ นี่ครับโจโรโนโจบาน่า ผมชื่อโจโรโนโจบาน่า นายเป็นเวนอมกันเหรอ ไม่ใช่ครับ ผมมาคุยด้วยเพื่อหาข้อมูลของพวกเวนอมน่ะ เรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย นายเห็นคุณ นายเห็นอยู่คนเดียวแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ตัวคนเดียวใช่ไหมฉันรู้สึกพลังจากตัวนาย เออจริงๆผมก็รู้สึกพลังประหลาดจากตัวคุณเหมือนกัน พูดอะไรของนายเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องตกลงนายเป็นเวนอมใช่ไหมมาสู้กับฉันสิ ปล่อยไว้แบบนี้ก็คงไม่ยอมคุยกันด้วยง่ายๆซะแล้ว ต้องให้สงบจิตสงบใจลงบ้างสินะ จะมาสะดุดอยู่แถวนี้ไม่ได้เพราะผมได้เริ่มต้นสู่ความฝัน ที่ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นะครับต้องสู้ลูฟี่ดูลูฟี่ต้องสู้กับเรา
どうした？
อ้าวเป็นลูฟี่ว่ะแต่ก็เลย บูนูเลยอันนี้
どう
เออใส่ก่อนเลย ครับดีครับเพราะว่าเราตัวสูงกว่านะตี
そこだな。逃がさない。
グリズリーマグナム。
ゴールドエクスペリエンスレクイ
เฮ้ยโอ้โหแม่งใส่กันเลยนะ
ゴムの
โอ้เรียบร้อย
無駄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 。これがレクイエムだ。
โอ้ย
無駄。
โอ้โห เสื้อขาดเลยพี่
生まれろ。
レッドホーク。
เออเออเออ เออเรียบร้อยจบภายในตาเดียว ยังหล่อ <laughs> แต่ก็โดนไปเยอะเหมือนกันนะ ผมไปดูฟี่ไปห้าแปดแล้วจูโรโน่ไปหก เอ้ยอะไรนะ กฎหมายเข้ามากันเหรอใช้พลังพิเศษเหรอ ร่างกายยืดได้แต่ที่ทำให้สิ่งของนุ่มลงมันของทริชเนี่ยเหรอ ไม่สิ เป็นแนวคิดคนละแบบกัน แต่ที่น่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นคือพละกำลังพื้นฐานอันสุดยอด สู้กันซึ่งหน้าแบบนี้คงไม่ใช่ยุทธการที่ดีสินะ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะสู้กับคุณไปมากกว่านี้แล้ว แค่อยากมาคุยด้วยเท่านั้นเอง อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นสินะลองสู้ดูแล้วว่าก็รู้ว่าไม่ใช่คนร้ายอ่ะ โทษทีนะ ไม่หรอกครับ ว่าแต่ คุณสังเกตคุณสังกัดอยู่ในองค์กรไหนหรือเปล่าครับ อ๋อฉันอยู่ที่ J-Force น่ะ มีคนแก่งๆอยู่เพียบเลย J-Force อืม ไม่ได้การตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลน้อยเกินไป ผมต้องขอตัวเพียงเท่านี้ เฮ้ยรอก่อนสิ หาโชคหาโชคชะตาสัมพันธ์กันคงได้เจอกันอีกแน่ลาก่อน ไปซะแล้วอ่ะ หมอนั่นไม่ได้เอาจริงนี่นา สุดยอดไปเลย อ่าจบไปแล้วนะฮะแป๊บเดียวฮะนี้จริงๆ <laughs> แป๊บเดียวเลย โอเคครับมาต่อ mission ต่อไปเลยเดี๋ยวไม่ได้เพิ่มการเสียเวลา โอเค key mission อ่า J-Force Mission Giorno ครับไปคงไปฝึกในจำ คงไปฝึกใน J-Force อีกแหละ ลักษณะ มีใครชวนมาฝึกอะไรเงี้ย ดีไงว่าแล้ว <laughs> สองสามสองตัวนี้อ๋อนึกว่าไอ้นี่ ทำไมเดียวไปคุยกับไอ้นั่นวะได้ได้ไปคุยเร็วได้วะ <laughs> คุณคุณเองเหรอ ถามว่าทำอะไรอยู่กันเหรอ เออผมก็ยืนอยู่ตรงนี้ตลอด เลยเด่นไปหน่อยหรือไง ผมเฝ้าสังเกตการพักพวกอยู่นะอ๋อสังเกตการนะว่าคุยอะไรกัน พลังของศัตรูมหาศาลเพื่อที่จะเอาชนะมันความร่วมมือระหว่างพรรคพวกจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ผมเลยคิดว่าถ้าผมรู้ว่าแต่ละคนมีพลังแบบไหนก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนได้บ้าง เอาอย่างนั้นเองเหรอ เอ๊คาสโตตูโน่ มาแล้วครับวิ่งมาแล้วตึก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  ถ้าจำไม่ผิดคุณมาจากบ้านเกิดเดียวกับซาสึเกะสินะเอาไม่ใช่ <laughs> นึกว่า ลืมอ่านเลยว่าคือใครถ้าจำไม่ผิดคุณมาจากบ้านเดียวกับซาสึเกะสินะ อืมซาสึเกะ naruto ไงล่ะ ซาสึเกะเล่าให้ฉันฟังแล้วจูโรโน่น่ะแกร่งมากเลยใช่ไหมล่ะ แกร่งหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ได้รับคำชมจากยอดฝีมืออย่างซาสึเกะก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นมาแล้วสิ ปกติบอลนั่นก็ไม่ใช่ของใครนักนะ นี่คาสโตะโจโรโน่มาฝึกวิชาฉันสักตั้งไหมฝึกวิชาดีเลย ได้ตรงกันพอดีเลยครับมาฝึกกันเลยดีกว่า โอ้ถ้างั้นไปห้องฝึก training กันเลย อ่า <laughs> ในในงานกับโรโตะเหรอวะยากเหมือนเนี่ยก่อนอื่นจำลองการต่อสู้ก่อนอื่นจำลองการต่อสู้เหรอครับ ใช่เป็นวิธีที่วัดพลังได้ดีที่สุดเลยล่ะ คาสโตะรบกวนนายตัดสินให้หน่อยนะ อ่าเดี๋ยวเดียวกับนั่นวะได้เลย ได้มาท้ากับฝีมือที่เร็วขนาดนี้ผมนี่โชคดีจริงๆ ในการจำลองการต่อสู้นี้ผมจะแสดงการเตรียมใจที่ผมที่ผมมีต่อการต่อสู้กับเวนอมให้คุณดู เพราะพวกไม่ได้มีการที่แสดงการเตรียมใจไม่อาจเรียกว่าพวกได้อย่างเต็มปาก มาแล้ว ก็รู้
そら。
เฮ้ย
覚悟しろ。始末する。
そんなもんか。来いよ。
今だ。
こっちだ。
どうした。
โอ้โหใส่อย่างเดียว
決める。
よっとよっと。
โอ้ยหนีไม่ได้แล้วโอ้แม่งใส่กูอย่างเดียวเลยโอ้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 หมดพลัง
逃がさない。
เฮ้ยโอ้ยใส่ได้ขนาดนี้เลยโอ้กันไม่ทันนิดเค
まだだ。逃がさない。決める。無駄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 。
อืม
そんな。自分の部品をつけ。もっと何か。
โอ้ยโอ้โหยังเพิ่มเลื่อนไม่เสร็จเลย <laughs> อะไรวะมันเพิ่มเพิ่มเลื่อนมันก็ดีนะแต่ไม่ช้ามากช้ามากนะครับก็ต้องแบบห่างๆหน่อยนี่ naruto มันตีเร็วอยู่มามาเออไม่ไหวแล้วร้อนหัวร้อนเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้วเว้ย
もらった。吹き飛べ。うおりゃ。もらった。うお吹き飛べ。うおり。もらった。
เออนี่โจมตีหนักอย่างเดียวแล้ว
無駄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 。
来いよ。
もらった。
อืออือเริ่มหัวร้อนแล้วนะ
生まれろ新しい命を。
อืมอืมอือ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 เฮ้ยโอ้โห
美獣だな。
やばいな。これくらい。
อืมลดเป็นที่หนึ่งไม่เป็นไร
そこだな。無駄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 。
今だ。
これくらい生まれろ新しい命を。
อือ
吹き飛べ。せや無駄だ。
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยไปหนุ่ม
なんだと。無駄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 。
そんなもんか。
もらった。
อืออืออะไรอะไรอะไร
生まれろ新しい命を。
อือไอ้หนุ่มอะไรไอ้หนุ่มเอ้ย
無駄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 。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
無駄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 
ไม่ตีระยะไกลได้อีกเดียวจริงๆเลย
無駄だ。ゴールド
เออเอ็กพีเดียนเฮ้ยแม่งกันอยู่เนี่ยนั่นอีกว่าแล้ว
無駄だ。無駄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 
เฮ้ยเอ้ย
自分の部品をつく。もっと何かが
อืมได้เลือดเพิ่มแล้วมาดีใจแล้ว
美獣だな。
กดกันก่อนเลยโอ้ยกดโอ้ยกดไม่ทัน
まだだ。
よっ。
行くぞ。くらえ。
無駄だ。
しゃあ。
อ่ะ
よっ。
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
อุ้ยเอาอย่า
それか。やばいな。
よっと。
無駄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 。
来いよ。
もらった。吹き飛べ。うおりゃうお
よっと。
おこのパワーは
おお、
ゼレ。
こっちだ。
โอ้ย
無駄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 。
おお、
このパワーはどうだ。はあ。
よっ。
うおりもらった。
เอ้ยเอ้ยโอ้โหชนะที
吹き飛べ。
ชนะแบบ เหนื่อยแม่งตึงมือมาก โอ้สู้ตัวเวลเยอะแล้วเวลเร็วกว่าด้วยแล้วเราเป็นแบบตัวแบบระยะประชิดอะ สไตล์สแตนที่ระยะไม่เกินสองเมตรอะ โอ้โหเป็นการจำลองการสุดยอดการต่อสู้ที่สุดยอดเลย ขอบใจนะขอบใจนะ โอ้พาไม่ถูกเลยเช่นกันครับ เอ้ย แต่รูปจิ้งจอกของ naruto มีพลังสุดยอดเลย การต่อสู้ซึ่งหน้าเป็นเรื่องที่ยากมาก คือซานโฮโอะของซาสึเกะเองก็เช่นกันอ๋อมีมันนึกว่าจะเป็นสแตนยังมีท่าไม้ตายที่เราไม่รู้จักอีกเพียบเลย การควบคุม การควบคุมไม้ได้อย่างนั้นน่ะหรือว่าคาถาไม้คาถาคล้ายกับแม่ทัพเอาอาจารย์ยามาโตะนะครับผม คาถาอัญเชิญแปลกประหลาดของจูโรโน่มันคืออะไรอ่ะ naruto อันเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะคาสโตะ อ่าใช่ไม่เคยเห็นนะโง่ไงมึงเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ คิดว่าคุณให้ความสนใจถึงไม่คิดเลยว่าคุณจะให้ความสนใจถึงขนาดนี้ เข้าใจแล้วว่าทำไมซาสึเกะถึงได้ชมนายขนาดนั้น โจโรโน่ใช้คาถาที่ซับซ้อนได้อย่างชำนาญโดยใช้แผนหลากหลาย นั่นเหมือนกับ ที่กามารุ สุดยอดเลยสุดยอดเลยเอาว่าคนละตัวยังไม่ได้ดูชมกันขนาดนี้ งั้นก็เยอะเลยนะครับเนี่ย มาฝึกวิชากันต่อนะ โหสู้จนแบบ <laughs> พากไม่ถูกเลยครับผมเองก็อยากฝึกเหมือนกัน อ่าจบแล้วทีนะฮะ โอ้โอเคครับผมต่อมานะผมเราจะมาดู gameplay ของเขากันดีกว่านะว่าเขามีท่าอะไรท่าทางไงบ้างนะครับนี่โหท่าโจโรโนโจนามีความฝัน ตัวหนึ่งเลยครับแล้วก็ไปก็เอาเป็นเอาเป็นแบบตัวละครจากโจโจ้ทั้งหมดเลยไหมเอาเป็นโจทาโร่กับดีโอแล้วนะเอาพ่อไว้อันดับสองกันโจทาโร่สุดท้าย ก็เป็นตัวเราแล้วก็อีกตัวอีกสองตัวน่าจะเป็นตัวสุ่มแล้วกันนะ อ่า โอเค ด่านก็เป็น ด่านที่มีอิตาลีอ่ะมีไหม เพราะว่าในเรื่องของภาคนี้ห้าอยู่ในช่วงอิตาลีนะ ไม่มีเว้ยเอองั้น <laughs> ไม่มีว่ะอันนั้นปารีสไปแทนแล้วกันใกล้ๆอยู่ในอยู่ในโซนเดียวกันปารีสอยู่ไหนวะ เอานี้ไม่มีปารีสเหรอวะ ช่างแม่งเลยเอานิวยอร์กก็เดี๋ยวนี่แล้วกัน เออ มีนี่อะไรวะจาก naruto แล้วก็ Saint Seiya นะครับผมเซย่า
そこだな。このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
เออใช่อะไรซูซานาโอะอะไรนะชื่ออะไรที่ตระกูลดวงจันทร์อะคังงูยะเออ โอเคเรามาดูท่าแรกกันเลยดีกว่านะผมท่าแรกนั่นก็คือปลาประโยชน์นั่นเองนะหมัดมูด้ามูด้านี่เองนะมูด้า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  กดค้างครับมันก็จะเป็นแบบข้างคาซิงขึ้นมาอย่างนี้ เออกระเด็นไปไกลเลย ต่อไปครับท่าที่สองครับผมการ เอาการโจมตีจากคู่ต่อสู้คืนสู่ให้มันนะครับผม
生まれろ、新しい命を。
คือเหมือนว่า อ่าเสก
そいつに注意するんだな。
เสกอะไรเสกไม้ออกมาได้อย่างนี้นะฮะ ถ้าเสกไม้ปุ๊บ
生まれろ、新しい命を。
เนี่ยเข้าเข้าไปใกล้รู้สึกว่าจะสามารถตีได้ต่อครับ
そいつに注意するんだな。どうした。
หรือเปล่าวะนะครับต่อไปครับท่าที่สามนะเป็นท่าสร้างพลังชีวิตครับท่านี้ใช้เวลานานหน่อยนะเป็นท่าที่เอาไว้เพิ่มเลือดนั่นเองนะ
自分の部品をつく。もっと何かが生まれそうだ。
อันนี้เลือดมันผมตั้งเลือดมันเต็มนะผมก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ต่อไปครับผม มาดู ไปดูท่าไม่ตายดีกว่าครับผมแกไม่มีทางไปไหนได้แล้วนะครับผม
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
นี่ไปแล้วครับ
無駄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 。これがレクイエムだ。無駄。
นี่เรียบร้อยนะฮะ เปลี่ยนเป็นเป็นคังงูยะเลยนะฮะเอ้ยหรือเปล่ามันจะเปลี่ยนคังงูยะวะลองอีกรอบได้ปะ โอเคครับต่อไปมาดูการระเบิดพลังกันนะ เออก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะก็คือมีออร่าขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นหรือเปล่า
これでうわ無駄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 
เออโอเค อ๋อต่อเนื่องได้อย่างนี้ได้เลยนะฮะ
どうした。
อ่าโอเคครับผมก็ ของ โตโรโน่ก็ท่าของโตโรโน่ก็จะน่าจะมีเท่านี้นะครับผมโอเคครับ และนี่ก็คือนะทั้งหมดของตัวละครตัวสุดท้ายของ Character Pass Season สองนั่นเองนะครับผมจริงๆเนี่ยมัน มันออกขายมานานแล้วแหละแต่ว่าแต่ว่าผมเพิ่งมีเวลามาอัดนะก็ต้องขออภัยด้วยว่าติดงานเยอะมากเลยเพิ่งมาว่างตอนช่วง ช่วงเนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ยใกล้ๆสงกรานต์เนี่ยถึงจะว่างนะครับผมแล้วก็ ตอนแรกว่าจะไปต่างจังหวัดแต่ก็ติดโควิดนะครับผมก็ให้ทุกคนระวังกันด้วยนะสำหรับโควิดนะถ้าออกไปไหนก็ save ตัวเองป้องกันตัวเองอย่าออกไปไหนบ่อยนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมช่วงนี้ก็หายไปนานก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ